บอลมันหันไปข้างหลังเลย โอเคครับ เปิด G-Box เรียบร้อย โอเค Start Flight ครับ โหมดฝึกมาทั้ง3โหมดเลยนะครับผม Touch to Go Waypoint แล้วก็อวตาร นะครับ เราเป็น ง่ายๆก่อนนะครับผม Touch to Go เราจะดูซิว่ามันจะขึ้นไปที่ 50 เมตร หรือเกินกว่านั้นได้หรือไม่ ครับ ตอนนี้แบต 100% นะครับผม แบต 100% 6.46 โวลต์ นะครับ 4,185 มิลลิแอมป์ต่อชั่วโมง โอเคครับ เข้าโหมดอวตาร นะครับ โดรนตัวนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวันที่ 19 นี้นะครับผม โดยยุทธนาเสนีวงศ์นะครับ เป็นผู้ครอบครองอยู่ เมื่อ ซื้อมาเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมนี้เอง หลังการเสด็จสวรรคตของพระเจ้าอยู่หัว ไม่กี่วันนะครับ โอเค ตอนนี้กำลัง connecting drone นะครับผม รู้สึกว่าสัญญาณจาก G-Box ไปที่โดรนจะยังไม่ connect กัน โอเคครับ connecting กับ G-Box เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับกำลังจะ take off ครับ โอเค หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับผม โอเค take off แล้วนะครับ
Current battery life is 100%. Height is 0 meter. Distance is 0 meter.
โดรนขึ้นไปแล้วนะครับผม
Takeoff completed. Caution. The home point has been updated.
โอเคครับ
Battery level low. Drone will auto return now. Please land quickly.
เนี่ยมันบอกแบต low แล้วครับเนี่ย กำลังจะ land นะครับ
Battery level low. Drone will auto return now. Please land quickly.
Low ที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับผม 94%
Battery level low. Drone will auto return now.
โอ้
Please land quickly.
โอเคครับ ตอนนี้บังคับได้แต่ทิศทางอย่างเดียวแล้วนะครับ
Battery level low.
กับคุมกล้อง
Drone will auto return now. Please land quickly.
เอาขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ
Battery level low.
นี่นะครับ
Drone will auto return now.
บังคับได้แต่ ทิศทางนะครับ
Please land quickly.
นะครับ ขึ้นนี้ออก
Battery level low. Drone will auto return now. Please land quickly.
นะครับ มันให้ landing
Battery level low.
โดยเร็ว
Drone will auto return now.
แต่เรายังไม่ landing นะครับ
Please land quickly.
เราคลายประจุแบตเรื่อยๆเดี๋ยวจะ
Battery level low.
ใช้มัน landing เองนะครับ ผม
Auto return now.
ใช้มัน landing เอง นะครับ
Battery level low.
เนี่ยครับ อาการของ มันนะครับ
Drone will auto return now.
ผม
Please land quickly.
ก็ ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะครับ ว่ามาจากอะไร
Battery level low.
จากแบต หรือตัวโดรนนะ
Drone will auto return now.
ครับ หรือว่าตัว แอป
Please land quickly.
หรือตัวเฟิร์มแวร์ ปล่อย มันไปเรื่อยๆนะครับ
Battery level low.
เดี๋ยว
Drone will auto return now.
จะให้มันลง เองนะครับผม
Please land quickly. Battery level low. Drone will auto return now. Please land quickly.
โอเคลงแล้วครับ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 ลงแล้ว ลงแล้ว
Battery level low. เหรอ
ลงแล้วครับผม โอเคครับ ต้องเคลม <laughs> ดูว่าต้องเคลมอะไรบ้างนะครับ นะครับผม หลังซื้อมาจนถึงวันที่ 23 ก็ยังโอเคอยู่เลยนะครับผม เริ่มมีปัญหาตั้งแต่วันที่ 24 ครับ ก็มีปัญหามา 4 วันแล้วครับ 5 วันแล้ว ครับผม แค่นี้นะครับตอนนี้แบต หน้าจอแบตเหลืออยู่ 77% นะครับผม ใช้ไป 77% นะครับ โอเคมีแอปก็เท่ากันนะ 7% โอเคครับ โอเค เดี๋ยวปิดโดรน สักพักหนึ่งแล้วมันจะ take off ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้อีกครั้งสองครั้งจน ครับจนแบตอ่อนกว่านี้หน่อย เดี๋ยวเราลอง take off ที่โหมด waypoint ดูบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ take off ที่ waypoint นะครับผม โอเค confirm ขออีกทีครับ Do not connected cannot check for firmware version เอ๊ะสงสัยจะมีปัญหาเรื่องเฟิร์มแวร์หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองไปอัพเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ ก็มีคนบอกไว้ว่า เฟิร์มแวร์ที่มากับตัว โดรนอ่ะดีอยู่แล้วครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรไปอัพมัน แต่เราก็พลาดไปอัพ แล้ว ก็คงต้อง แก้ปัญหา ให้ร้านช่วยแก้ปัญหาต่อไปนะครับ จะต้องเคลมอะไรบ้าง คือเฟิร์มแวร์ไม่สามารถที่จะล้างแล้วกลับไปใช้เวอร์ชันเก่าได้ครับณตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเปิดโดรนอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลอง Take off ที่ โหมด Waypoint นะครับ โอเค Waypoint ครับโหลดแผนที่แป๊บนึง ครับ บินทดสอบอันนี้เราไม่บันทึกภาพที่กล้องของโดรนนะครับ ว่าเราเอาเมมมาใช้บันทึกภาพกล้องตัวนี้ เมมมินิเรามีไม่เยอะนะครับ มี 64 ตัวนั้นก็ ใส่งานไว้ในนั้น แน่นไปหมด ครับเดี๋ยว แอปพยายามจะเชื่อมต่อกับ G-Box โอเคครับ G-Box เชื่อมต่อแล้วครับ G-Box อยู่ในกระเป๋ากางเกงผมนี่ครับ โอเคครับ โอเค Take off ไป อ้าวโดรนหลุดครับ สัญญาณโดรนหลุดครับ ก็ช่วงหลายวันมานี้ รู้สึกว่า จะมีพายุสุริยะเยอะครับ หลังวันที่ 23 นี้ รู้สึกพายุสุริยะจะเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสาเหตุด้วยหรือเปล่า โอเคครับ เราต้องกด Take off ใหม่นะครับผม โอเค
Current battery life is 76% Height is 0 meter Distance is 1 meter.
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปแล้วนะครับผม
Battery level low. Drone will auto return now.
งานแล้วครับ
Please land quickly.
ขึ้นไปไม่กี่วิมันบอกแบตโลครับ ทั้งที่แบต70 กว่าเปอร์เซ็นต์
Battery level low. Drone will auto return now. Please land quickly.
เนี่ยครับ เป็นใครใครก็เซ็งครับ <laughs>
Battery level low. Drone will auto return now.
แม้แต่จะ ใช้บินเล่นยังใช้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
Please land quickly.
จะไปเอาบินเอางานอะไร
Battery level low. Drone will auto return now. Please land quickly.
ก็ ถือว่าจะบังคับทิศทางได้อยู่นะครับ
Battery level low. Drone will auto return now.
เดี๋ยวเราจะบังคับให้มันถอย หลังมา
Please land quickly.
landing กันใกล้ๆนะครับ โอเค
Battery level low.
มา
Drone is landing.
โอ้ ลงเร็วมากเลยครับ ลงเร็วอย่างน่าตกใจ
Battery level low.
<laughs> โอ้
Drone is landing. หรอ
โอ้ลงเร็วมากเลยครับเมื่อกี้ลงวูบเลยครับตกใจกันนิดหน่อย โอ้โห <laughs> โอเคครับ คงไม่ลอง ออตาแล้วนะครับผม เริ่มหวาดเสียว <laughs> มีการ ลดเพดานบินอย่างฮวบฮาบ โอ้ นี่ครับ G-Box ครับไฟเต็มครับ G-Box นะครับผม แบตเตอรี่ เหลือ 66% ครับ เดี๋ยวเราคงต้องปิดก่อนนะครับผมว่าการ take off ครั้งต่อไปไม่แน่ว่ามันจะลงเหลือ 0% เลยหรือไม่ ก็ยังไม่แน่ ถ้าแบตยังโอเคอยู่เราไม่อยากเสียวงรอบการชาร์จไปหนึ่งวงรอบนะครับ ครับ งั้นเราขอ ปิด ตอนนี้เลย แค่นี้คงพอแล้วนะครับตัดขา บ๊ายบาย